สุดเจ็บ เปิดฉายาสภา 3 วันหนี 4 วันล่ม ใครดาวเด่นดับวาทะเด็ดแห่งปี 65 สื่อสภาตั้งฉายาสส3 วันหนี 4 วันล่ม สวตราปอ ประธานสภา ชวนซวนเซ ประธานวุฒิพรเพชรพักก่อน วาทะเด็ดนายกทำปฏิวัติ เต้คว้าดาวดับไร้ดาวเด่น ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาร่วมกันตั้งฉายาสะท้อนการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติตลอดปี 2565 ดังนี้ 1. สภาผู้แทนราษฎรได้รับฉายา 3 วันหนี 4 วันล่ม เนื่องจากการประชุมของสสตลอดปี 2565 ประสบแต่ปัญหาสภาล่มซ้ำซาก ตั้งแต่เริ่มศักราชใหม่จนส่งท้ายปี ทำให้การทำงานล่าช้า โดยสสฝ่ายค้านมักเล่นเกมนับองค์ประชุม ทั้งที่ฝ่ายตนก็ขาดประชุม และสสรัฐบาลก็ไร้ความรับผิดชอบในการรักษาองค์ประชุมทั้งที่เป็นเสียงข้างมาก มีหนำซ้ำช่วงท้ายวาระการดำรงตำแหน่งสสต่างหนีลงพื้นที่หาเสียงก่อนเลือกตั้งละเลยการประชุมซึ่งถือเป็นหน้าที่สำคัญด้วยเหตุเหล่านี้จึงเป็นที่มาของฉายาดังกล่าว 2. วุฒิสภาได้รับฉายาตราปอตลอดปี 2565 สวยังคงทำหน้าที่รักษามรดกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และในการลงมติพิจารณาเรื่องสำคัญแต่ละครั้งก็ไม่มีแตกแถวเพื่อประโยชน์ของสองปอคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหรือป.ประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหรือป.ประวิตรโดยเฉพาะในการแก้รัฐธรรมนูญและปัจจุบันสวยังถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายสนับสนุนป.ประยุทธ์และฝ่ายสนับสนุนป.ประวิตรจนกระทั่งล่าสุดมีการเช็คชื่อแล้วว่าสวคนไหนจะสนับสนุนป.ใดเป็นนายกรัฐมนตรี 3. นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้รับฉายาชวนซวนเซเนื่องจากการทำหน้าที่ของนายชวนจากที่เคยได้รับความเคารพและเชื่อฟังจากสสรุ่นน้องสามารถยุติข้อขัดแย้งต่างๆได้แต่ในปีนี้กลับตรงกันข้ามคือถูกลดความยำเกรงไม่ได้รับการยอมรับและยังถูกสสท้าทายจนหลายครั้งกลายเป็นคู่ขัดแย้งเสียเองซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลจากการประสานงานของวิปรัฐบาลที่ไม่ดีพอจนทำให้นายชวนซวนเซเสียหลักไปด้วย 4. นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาได้รับฉายาพรเพชรพักกรการทำหน้าที่ควบคุมการประชุมของนายพรเพชรตลอดปี 2565 มักโดนสสสวทักท้วงจนบางครั้งได้แสดงความรู้สึกไม่พอใจผ่านสีหน้าและไม่สามารถควบคุมการประชุมร่วมรัฐสภาให้เดินหน้าได้อย่างราบรื่นมักถูกสสประท้วงว่าทำหน้าที่สนับสนุนรัฐบาลเหมือนสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.มากกว่าทำหน้าที่ตรวจสอบจึงทำให้เกิดคำถามว่า นายพรเพชรควรพักก่อนหรือไม่ 5. นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้รับฉายาหมองชลน่านแม้นายแพทย์ชลน่านจะมีความโดดเด่นในการทำหน้าที่จนได้รับฉายาดาวเด่นเมื่อปี 2564 แต่เมื่อได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านจริงกลับหมองการอภิปรายในสภาไม่โดดเด่นเหมือนอดีตได้ทำหน้าที่ในนามหัวหน้าพรรคเท่านั้นขาดอิสระ 6. ดาวเด่น 65 ในปีนี้ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาเห็นว่าไม่มีผู้ใดเหมาะสมและโดดเด่นเพียงพอที่จะได้รับตำแหน่งดังกล่าว 7. ดาวดับ 65 ได้แก่นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลที่มีความโดดเด่นในเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนโหนกระแสสังคมเพื่อหาพื้นที่ให้ตัวเองทั้งคดีนักแสดงสาวแตงโมการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของโตโน่รวมถึงกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางล้วนแต่เป็นความพยายามหาซีนของสสเต้ทั้งที่ไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้องและมักแสดงความเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกเรื่องทั้งที่ไม่ได้รู้จริงดังนั้นแม้นายมงคลกิจจะพยายามหาแสงให้ตัวเองมากเพียงใดสุดท้ายก็เป็นเพียงดาวดับและตัวตลกสีสันการเมืองเท่านั้น 8. วาทะแห่งปี
เรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว
65 ได้แก่เรื่องปฏิวัติผมไม่ได้เกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกคนเดียวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่เกิดขึ้นระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเมื่อ
นายก ท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง คุณก็ผมไปเกี่ยวข้อง ผมยังไม่รู้เลยจะปฏิวัติเมื่อไหร่
20 กรกฎาคม 2565 และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ข้างกันดูจะไม่ยี่ระกับคำพูดดังกล่าวแต่กลับยกมือยิ้มยอมรับอย่างเต็มภาคภูมิท่ามกลางเสียงปรบมือของสสอย่างชอบใจทั้งที่ตัวเองก็มาจากการเลือกตั้งดังนั้นการพูดและกระทำเช่นนี้จึงไม่ควรเกิดขึ้นในองค์กรนิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและการปฏิวัติรัฐประหารยังเป็นการกระทำที่ผิดครรลองและทำลายระบอบประชาธิปไตยด้วย
3ป 3 ดีๆ ที่จะให้ผมยืมอะไรได้ นะครับส่วน ในเรื่องที่ผมจะตอบคุณว่าอย่างนู้นอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องปปชนั้น ผมไม่อาจ เรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง นี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว นายก ท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง คุณก็ผมไปเกี่ยวข้อง ผมยังไม่รู้เลยจะปฏิวัติเมื่อไหร่ 3 ป 3เปอร์อะไรเงี้ย
9. เหตุการณ์แห่งปีคือเกมพลิกสูตรหารร้อยโดยมีความพยายามของสสและสวทำให้การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสไม่ทันกำหนดเวลาเพื่อพลิกสูตรการคำนวณสสบัญชีรายชื่อจากหาร500กลับไปเป็นสูตรหารร้อยตามเดิมซึ่งเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่ารัฐสภาทุ่มเทให้ความสำคัญใช้ช่องของรัฐธรรมนูญกับผลประโยชน์พรรคพวกตัวเองเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบในสนามเลือกตั้งโดยไม่ได้คำนึงว่าประชาชนจะได้ประโยชน์ใดๆ 10 คู่กัดแห่งปีได้แก่นายกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาและนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในการประชุมร่วมรัฐสภาที่ทั้งคู่ได้มาประชุมร่วมกันหลายครั้งเกิดวิวาทะแบบไม่ลดลาวาศอกไม่ว่าเรื่องเล็กหรือใหญ่โดยเฉพาะประเด็นการกู้ยืมเงินกองทุนกยศ.
ที่เริ่มต้นจากการอภิปรายของนายรังสิมันต์มักพาดพิงที่มาของสวบ่อยๆจนทำให้นายกิติศักดิ์ประท้วงและดึงเรื่องหนี้กยศ.มาตอบโต้นายรังสิมันต์ให้สำเนียกตัวเองเพราะไม่ยอมชำระหนี้จนนายรังสิมันต์โต้แย้งกลับว่าได้ชำระหนี้กยศ.จนครบถ้วนแล้ว 11 คนดีศรีสภา 65 ปี 2565 นี้ซึ่งถือเป็นปีที่ 4 ที่ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภายังไม่เห็นว่าจะมีสสหรือสวคนใดเหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งดังกล่าวทั้งนี้การตั้งฉายาการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติหรือสสและสวเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาทุกปีในฐานะที่ติดตามการทำหน้าที่ของสสและสวอย่างใกล้ชิดเพื่อสะท้อนความคิดเห็นการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาอย่างไรก็ตามสื่อมวลชนขอเป็นกำลังใจให้สสและสวที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดีอยู่แล้วให้มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ต่อไปแต่สสและสวที่บกพร่องในการทำหน้าที่ขอให้ทบทวนปรับปรุงตนเองให้ดียิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนต่อไป